นะ จัดเป็น หมีมาเอามาแล้วหัวใจส้มขอบคุณมากไหนถามว่าอะไรหมวย หวยเดือนนี้หนูจะ ถูกเปล่าดู3 วันนี้ มีโอกาสถูกไพ่วางงี้นะสี่ไม้เท้าเจ้ามีโอกาสถูกนะหมวยนะ อ้าวเห็นด้วยกันเนี่ยไม่ได้โกหกจะโกหกได้ไงไพ่ฉลองเนี่ยมีโอกาสถูกไพ่ว่างงี้นะ3 วันนี้อาจารย์ดูแค่3 วันไม่ได้ดูไปเป็นรายเดือน กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นเจ้าทั้งหลายแน่ฮะ เดี๋ยวสักพักอาจารย์ก็จะไปแล้วเวลามีจำกัด เดี๋ยวไปทำงานต่อเจ้าทั้งหลาย มีเวลาไปสวดมนต์กันนะอย่ามัวแต่ทะล่าใจนะรู้ไหมยุคอภิญญา6คือยุคคนภาวนาอยู่รอดปลอดภัยถ้าไม่ภาวนาเงินมันจะขาดกระเป๋าเอารู้หรือเปล่าว่าเศรษฐกิจมันกำลังตกทองจะขึ้น 50,000 นะทำเป็นเล่นไป แต่ปลายปีรู้สึกว่าทองมันจะนิ่งพักหนึ่งแต่ปีหน้าน่าจะถึง สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ อ้าวหนึ่งคำถามต่อหนึ่งของขวัญไหนดูซิถามไปแล้วหนึ่งให้มาหนึ่งอย่างส้มมา เอาหัวใจส้มอีกอันหนึ่งเร็วเดี๋ยวจะดูให้สุขภาพ ดูตามหน้าไพ่อะนะเมื่อกี้นี้เรื่องหวยมีโอกาสได้ แล้ว เจ้าทั้งหลาย มาเป็นคราวนี้มาเป็นไอ้นี่ก็ได้อะไรนะหมีอุ้มหัวใจก็ดี <laughs> นะ ก็ตอบไปใบเดียวเลยง่ายๆเลยอยู่ในนั้นแหละดี ดีนะสวดมนต์ไว้ ถ้าสวดมนต์สุขภาพดีตายช้าแก่ยาก แบบที่หลวงตาม้าบอกอ่ะ นะโมพุทธายาพุทธพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมาสังฆาปูเชมิหรือจะเอาแม่บุญเรือนก็ดี คาถา อะไรนะคาถาบูชาพระศิวลีแม่บุญเรือนนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพระพรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม คนสวดมนต์ยังไงก็ไม่จนเชื่อบอกให้ ถ้าแกทำจริงแกก็ได้จริงถ้าแกทำไม่จริงแกก็ไม่ได้จริงอะพูดตรงๆ ทำไมอะภัยเศรษฐกิจมันกำลังไล่เราเข้ามารู้หรือเปล่าพอภัยเศรษฐกิจมันไล่เข้ามาการเงินการทองมันก็จะอยู่ยากอยู่ลำบากขอบคุณนะครับฮิปโปหนึ่งตน